ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะฮะ จากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ สาระความรู้ให้กับพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะฮะได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับธนบัตรรัชกาลที่9นะครับ แบบที่15นะครับ นะฮะก่อนอื่นนะฮะก็ฝากพี่น้องนักสะสมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดนะข้อมูลนะฮะจากทางช่องของเรานะครับว่ายังประกาศรับซื้ออะไรอยู่บ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่ายังประกาศรับซื้ออะไรบ้างนะครับ รายการแรกคือ EP 129 นะครับ นะ EP 130 นะครับ EP 131 และ EP 132 นะครับและ EP 135 และ EP 136 นะครับ รายการที่ประกาศรับซื้อนะครับมีดังนี้นะครับนะ พี่น้องนักสะสมนะครับ สงสัยอย่างไรนะครับเข้าไปเปิดดูตาม EP ที่ประกาศบอกนะครับ นะครับ ไปเปิดดูตาม EP ที่บอกนะครับ นะว่าเป็น แบบไหนลักษณะอย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ แนะนำนะฮะให้ พี่น้องนักสะสมนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับธนบัตรนะครับรัชกาลที่9รัชกาลที่10นะครับแบบที่มีราคาเล่นหากันนะครับ ราคาสูงถึง 5,000 บาทเลยนะครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูนะครับ นะ เหรียญดัดแปลงนะครับเหรียญดัดแปลงนะครับ มีลักษณะแบบนี้นะครับที่ดัดแปลงนะครับโปรดระวังนะครับพี่น้องนักสะสมนะครับ ก่อนจะเก็บสะสมก่อนจะซื้อเข้ามานะครับ นะ ลักษณะเหรียญดัดแปลงนะครับ จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ ถ้าพบเจอนะครับตัวหนังสือเบอร์นะครับ ตัวอักษรเบอร์นะครับ มีลักษณะตามภาพนะครับ นี่คือเหรียญดัดแปลงนะครับ ระวังจะโดนหลอกนะครับ มิจฉาชีพตอนนี้นะครับทำเหรียญดัดแปลงมานะครับ หลอกขายให้กับพี่น้องนักสะสมมากนักสะสมนะครับมากมายนะครับ ออกมาหลอกขายเยอะนะครับตอนนี้นะครับ ก่อนจะซื้อนะครับ หาเก็บสะสมกันนะครับก็พิจารณาดูนะครับ ดัดแปลงเพื่ออะไรครับดัดแปลงเพื่อให้มีราคาเป็นเหรียญแปลกเหรียญตลกครับ นะฮะ นี่คือเหรียญดัดแปลงนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ พิจารณาดูก่อนนะฮะถ้าพบเจออย่างนี้นะครับ นะครับ ทักทายมาสอบถามข้อมูลก่อนได้นะครับส่งรูปมานะครับผมจะ ให้คำปรึกษานะครับ นะฮะว่าลักษณะนี้เป็นเหรียญดัดแปลงหรือไม่นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ เกี่ยวกับเหรียญดัดแปลงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ ทางกระบี่ทางสตูลนะครับทางนครศรีธรรมราชนะครับขอนแก่นนะครับบุรีรัมย์นะครับสุโขทัยเพชรบูรณ์นะครับเชียงใหม่นะครับ นครนายกนะฮะ นะครับ แล้วก็พี่น้อง FC ทาง กาฬสินธุ์ศรีสะเกษนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับอย่างเช่นพี่อุทิศนะครับนะพี่จักรพงศ์พี่สุคนนะครับ คุณน้องวิไลลักษณ์คุณน้องไอด้านะครับคุณพี่โสภาคุณพี่วันเพ็ญนะครับคุณพี่สุริยานะครับ คุณน้องก้อยน้องกุ้งนะฮะนะครับ ที่คอมเมนต์มาพูดคุยนะครับ ทักทายให้กำลังใจกันเป็น อย่างดีเสมอมานะครับ นี่คือธนบัตรนะครับธนบัตรรัชกาลที่10นะรัชกาลที่9นะครับรัชกาลที่9แบบที่15นะครับ นะ นี่คือแบบปกติธรรมดานะครับ นะแบบนี้ยังไม่มีราคาเล่นหานะครับ ยังไม่มีราคานะครับ และแบบไหนที่มีราคาเล่นหาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ยกตัวอย่างให้พี่น้องนักสะสมดูนะครับนี่คือแบบปกติธรรมดาที่เราจะพูดถึงวันนี้นะครับคือแบบที่15นะครับ ธนบัตร 1,000 บาทนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับด้านหน้า นี่คือด้านหลังของแบบที่15นะครับธนบัตร 1,000 บาทนะครับแบบปกติธรรมดานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับขอขอบคุณมากเลยนะครับ นะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกรุณานะครับดูคลิปกันให้จบนะครับวันนี้เรามาแนะนำให้ความรู้นะครับไม่ได้มาประกาศรับซื้อนะครับ ไม่ได้มาประกาศรับซื้อนะครับ นี่คือธนบัตรแบบปกติธรรมดานะครับ แบบที่15นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ นะครับ ก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวมาดูแบบที่ มีราคาเล่นหากันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ผมเพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มานะครับ เป็นธนบัตรเลขสลับนะฮะประเภทเลขสวยนะครับเลขสวยนะครับ นะฮะ เป็นเลขสลับด้วยนะครับเป็นเลขกระจกด้วยเห็นไหมครับ เลขสลับคืออะไรนะครับ เห็นไหมครับ เลขหลักล้านนะครับ7070707นะครับ นะฮะ นี่คือตัวอย่างเลขสลับนะครับและเป็นเลขกระจกด้วยนะครับ เลขกระจกด้วยยังไงครับ เห็นเลขหลักพันไหมครับคือเลขหลักศูนย์เลขศูนย์นะครับ เลขหลักล้านเลขหลักหมื่น นะฮะ เลขหลักแสนเลขหลักหมื่นนะครับ เป็นเลขสลับกันเห็นไหมครับ นะฮะ นี่คือประเภทเลขสวยนะครับ เป็นเลขสลับด้วยในตัวเป็นเลขกระจกด้วยในตัวนะครับ นะฮะ ราคาเล่นหากันนะครับ นะถ้าสภาพสวยๆนะครับเล่นหากันถึง 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับผมได้มาจากธนาคารนะครับได้จากแบงค์นะครับไปกด ATM มานะครับ นะ เลยนำมาเป็นตัวอย่างให้พี่น้องนักสะสมนะได้เรียนรู้นะครับได้ศึกษานะครับ ได้เรียนรู้ได้ศึกษานะครับว่าธนบัตรลักษณะแบบนี้มีราคานะครับ ในกลุ่มนักสะสมเรียกว่า เลขสลับนะครับ นะเลขสลับยังไม่พอนะครับ ยังเป็นเลขกระจกด้วยนะครับยังเป็นเลขกระจกด้วยนะครับ นะ ถ้าพบเจอแบบนี้นะครับมีราคานะครับเก็บสะสมได้เลยนะครับเก็บสะสมได้เลยนะครับ มีราคาเกินกว่าหน้า ธนบัตรแน่นอนนะครับ ตามที่พบเจอตามประสบการณ์ที่เห็นกันอยู่นะครับ ในกลุ่มนักสะสมซื้อขายกันนะครับ สภาพสวยๆนะครับถ้าเป็นธนบัตรชิ้นนี้ราคา 1,000 บาทนะครับซื้อขายกันอยู่ที่ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นสภาพ UNC ด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ นะ ที่คอมเมนต์มาทักทายนะพูดคุยนะครับ และขอฝากนะครับพี่น้องนักสะสมนะครับการส่งรูปมาประเมินราคานะครับขอให้ส่งรูปมาในเวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มเท่านั้นนะครับ นะฮะ ไม่ว่าจะ ส่งรูปมา ประเมินราคาหรือว่าสอบถามข้อมูลนะครับ นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับเป็นธนบัตร100 บาทนะครับของรัชกาลที่10นะครับ นี่คือเลขหลักล้านเห็นไหมครับเลขหลักล้านนะครับ ประเภทเลขสวยเช่นกันนะครับมีราคานะครับถ้าเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่9หรือรัชกาลที่10นะครับ ถ้าตัวเลขเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคือเลขหลักล้านนะครับ เลขหลักล้านก็คือ ตำแหน่งเลขหลักล้านคือตำแหน่งที่7นะครับ ตำแหน่งที่7เป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ นะฮะ นะครับตำแหน่งเลขหลักล้าน ตำแหน่งที่7นะครับ เป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบนะครับหลักหน่วยต้องเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับ นี่คือเลขหลักล้านนะครับ นี่คือประเภทเลขสวย นะครับ ประเภทเลขสวยเลขหลักล้านนะครับมีราคานะครับ มีราคานะครับ ถ้าเป็นธนบัตรชนิดราคา100 บาทนะครับ นะตามข้อมูลที่เห็นอยู่นะครับมีการซื้อขายกันนะครับสภาพสวยๆก็ถึง500 บาทเลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ถ้าเป็นชนิดราคานะครับ500นะครับก็เล่นกันถึงเกือบพันนะครับนะ ถ้าเป็นชนิดราคา 1,000 บาท ก็เล่นกันถึงหลัก 2-3 พันบาทนะครับ นะสำหรับรัชกาลที่10นะครับ วันนี้ก็มาให้ข้อมูลให้ความรู้กับพี่น้องนักสะสมนะครับนะ ค่อยๆศึกษากันไปนะครับ ลักษณะแบบไหนเลขหลักหน่วยลักษณะแบบไหนเลขหลักล้านนะครับ นะลักษณะแบบไหนคือเลขสลับนะครับ นะฮะ ก็หวังว่านะครับพี่น้องนักสะสมนะฮะพอจะได้ความรู้กันบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคงฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมนะครับทุกท่านนะครับจงประสบโชคดีนะครับ มีความสุขนะฮะพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ รวยๆเฮงๆทุกคนทุกท่าน นะครับ สวัสดีครับ